ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน ผมเปาอีสานพาจ้วงนะครับผมก็ วันนี้ผมนะ เกิดมาหลังบ้านผมนะบรรยากาศหลังบ้านผมนะก็สงกรานต์ผมก็วันนี้วันที่11นะ11 เมษายนนะก็วันนี้ผม วันนี้กินของหวานนะผมนะก็เป็น นี่ผม เป็นปอเปี๊ยะผมบ้านแม่มดนะ พี่สาวให้ลองมารีวิวนะ นี่ซื้อมาผมนะ ปอเปี๊ยะผมบ้านแม่มดนะปอเปี๊ยะผมนี่ ไส้ถั่วแดงถั่วเหลืองก็ไข่เค็มผมนะ นี่คนนี้เลยเนี่ย วันนี้เราจะมารีวิวผมนะจ้วงจ้วงพี่น้องหลังบ้านนะ กินน้ำก่อนร้อนร้อน อาจจะไม่เสียรบกวนนะเขาเลื่อยไม้วันนั้นเนี่ย ดื่มน้ำก่อน โอ้อากาศร้อนมากคน ร้อนจริงเมษา มาคนเราจะรีวิวนะ นี่ ไส้ไข่เค็มกับถั่วแดงนะวันนี้เปิดเลย สองกล่องคนนะ เนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ มาคนมาจะรีวิวไปนะ โหเนี่ย เป็นปอเปี๊ยะผมจะผ่าดูทุกคนนะข้างในมีอะไรบ้างนะ เนี่ยจะผ่าให้ดูนะ โอ้ยคนไส้ไข่แดงเลยดูดิ โอ้ มาคนชิมดู1 2 3ปอเปี๊ยะสดเฮ้ย ถั่ววะ ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะคน หอม ไข่เค็มนะไข่เค็ม โอ้ยคนหอม วันนี้เขากินของหวานเลยนะ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มคนนะ ว้า อร่อยวะนะ คือเป็นถั่วเหลืองนะคุณนะ ไข่เค็มคุณ โอ้ให้ดู โอ้ย แซ่บไปหน่อยเดี๋ยวจะกัดดูนะ คือรสชาติหวานไม่หวานมากนะแบบ คือหวานถ้าเราหวานละมุนลิ้นนะเนี่ย อร่อยคนนะ อร่อยมากเลย น้ำหน่อย โอ้ย ขอกิน5 ชิ้นวันนี้นะ โอ้ ผ่าให้ดู นี่ โหแป้งนุ่มมากคนนุ่มมากเลยเนี่ย 1 2 3จัดมาหน่อยนี้งาบๆขนมเปี๊ยะ ถั่ว ไข่เค็มเต็มๆทางตรงเลย สุรินทร์หวานเจี๊ยบ อร่อยคนอร่อย อากาศร้อนมากเลย มาตรฐาน แซ่บหรองแซ่บ3 ลูกกันนะหรือ4วะไม่รู้ ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง ไหน เนี่ย ผ่าดูเลยผ่าดูเลยจังๆเลย โอ้ย ไข่แดงทั้งลูกไข่แดงอ่ะ ไข่แดงเค็มมันนะ หอม นัวลิ้นมากเลย มาตรฐานนะผมให้ผ่านเลยอร่อยมากคนนะ ขนมเปี๊ยะบ้านแม่มด มาตรฐานคน กินกลางแดดนะเที่ยงคนนะกลางแดดเลย น้ำอ่ะ ว้า อร่อยมากคน มาตรฐานเลยพี่น้อง โอ้ วันนี้แซ่บมากวันนี้อร่อยผมนะกินเป็นสายหวานนะวันนี้ ขออยากกินนะ ขออยากกินของหวานนิดนึงนะวันนี้ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะวันนี้จัดเป็นขนมเปี๊ยะผมนะ ถั่วไข่เค็มนะ มาตรฐาน บ้านแม่มดผมอร่อยมากผมนะ ก็ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคน กลับบ้านภูมิลำเนาขอให้ปลอดภัยทุกคนนะผมนะครับรถปลอดภัยผมนะ ก็สงกรานต์นี้ขอเล่นแบบใส่มงใส่แมสนะกลัวโควิดนะสงกรานต์นี้ผมนะ สุดท้ายนี้ว่า ทุกอย่างลืมได้ยกเว้นครอบครัวคนนะ คนที่บ้านเราอ่ะพ่อแม่เราอ่ะห้ามลืมนะคนนะ แล้วก็ผู้มีพระคุณของเราอย่าลืมผมนะ ห้ามลืมท่านเลยคนนะ จัดไปคน สุรินทร์หวานเจี๊ยบบ๊ายบายเจอกัน ไอ้คนบรรยากาศหลังบ้านอ่ะ นี่คนคอกวัวคอกควายนั่นหลังบ้านอ่ะ ไปแล้วคนบ๊ายบาย